Martial Peak เทพยุทธ์เหนือโลกตอนที่ 2570 สำนักหลิงเซียว โอกาสนี้ละ ไปให้พ้น มอเซิงตายซะ หยางไค่ เจ้าต่างหากที่ต้องตายด้วยน้ำมือข้า แค่ลมปากข้าฆ่าไม่ได้หรอกนะ ร่างมังกรของข้าใหญ่ขึ้นมาหลังจากที่ได้หลอมรวมเข้ากับต้นอมตะนิรันดร์ สิ่งนั้นมีประโยชน์มหาศาลเพียงนี้ ฮึฮึ เท่านี้ยังไม่เพียงพอหรอกนะ ตอนนี้เจ้ายิ้มไปเถอะ อีกไม่นานเจ้าก็คงจะระลึกได้ถึงเรื่องในวันนี้ ในวันที่เจ้าอยู่ที่ลมโลก ล็อก เพราะครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เจ้าได้ทำมัน ใบหน้าของเจ้าข้าทำลายไปแล้ว ทำไมมันถึง มันคือต้นอมตะนิรันดร์ เจ้าหลอมรวมเข้ากับต้นอมตะนิรันดร์ เจ้ามีต้นอมตะนิรันดร์ได้อย่างไร คนตายไม่จำเป็นต้องรู้อะไรมากมาย ในเมื่อเจ้าหลอมรวมเข้ากับต้นอมตะนิรันดร์แล้ว เจ้าก็กลายเป็นต้นไม้ที่ไร้ซึ่งอายุไข ดี เพราะข้าจะกลืนกินเจ้าซะ ก็มาดูกันว่าเจ้าจะกลืนกินข้า หรือข้าจะซัดเจ้าจนร่างแหลกไปเสียก่อน หยุด อย่าทะเลาะกันดีกว่า เพราะข้าต้องการร่างนี้ มหาศึกกลืนกินสวรรค์ ฮ่าฮ่าฮ่า ของอร่อยอาหารอันโอชะที่ข้าปรารถนา ให้ตายเถอะ เจ้ามดแมลงกล้าดียังไงมาเหยียบบนศีรษะของข้า พลังการกลืนกินนี้ข้ามิอาจต้านทาน เฮ้ยเฮ้ย กลัวจนฉี่ราดแล้วมั้ง เจ้ากล้าสนใจสิ่งอื่นนอกจากข้ารับไป เอื้อ พวกมดแมลงไปให้พ้น พวกมดแมลง พวกมดแมลง โอกาสมาแล้วเจ้าหนู ฟังข้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามลงมือเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะเกิดปัญหาตามมาแน่ พวกเจ้ามันโง่เขลาสิ้นดี กล้าที่จะมาโจมตีร่างของข้างั้นเหรอ ผู้อาวุโสของเฉินนั่นท่านเหรอ ข้าเอง อูกวงต้องการที่จะยึดร่าง ไม่ใช่แค่ยึดร่างนะ แต่เขาต้องการกลืนกินวิญญาณ จะได้ผล ไม่ถึง3ส่วน แม้ว่าความสำเร็จจะมีเพียงแค่3ส่วน แต่บุรุษผู้นี้ยังกล้าที่จะลงมือ ช่างเป็นพวกดื้อรั้นชะตาชีวิตเสียนี่กะไหล ผู้อาวุโสแล้วหากเขาทำสำเร็จ เราต้องต่อสู้กับเขาหรือไม่ ไม่หรอก หากเขาทำสิ่งนี้แล้ว แดนดาราก็ไม่มีอะไรให้เขาสนใจอีกต่อไป เขานั้นโหยหาเส้นทางที่จะไปอยู่บนจุดสูงสุดของผู้ฝึกยุทธมาตลอด และตอนนี้เขาทราบแล้วว่ายังมีสถานที่ที่สูงกว่านี้รอคอยอยู่ เขาคงไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ออกไปจากร่างกายของข้า ฮ่าฮ่าฮ่าข้าเข้ามาแล้ว มีเหตุผลอะไรที่จะต้องออกไป Martial Peak เทพยุทธเหนือโลกตอนที่ 2571 สำนักหลิงเซียว ร่างกายของม่อเซิงอ่อนแอลงมาก แม้เขายังไม่ตาย ฮ่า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  ม่อเซิง เฮ้ยเฮ้ยเรียกผิดแล้วไอ้หนู ไอ้หอกเนี่ย เจ้าจะปักมันไว้อีกนานไหม เขาคืออูกวง ข้าก็ไม่แน่ใจ หรือบางทีเขาอาจจะเป็นม่อเซิงก็ได้ ข้าคิดว่าแบบนั้นจัดการได้ง่ายๆ แบบนี้มันค่อนข้างแปลก ไอเวรหงเฉิน หุบปากเจ้าไปเลย เจ้าไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวข้าจะสบถความลับของเจ้าออกมาให้หมด ฮาวาหลิงหลง เจ้าจำได้ไหมว่าตอนที่เจ้าอยู่ที่วิหารเทพสุริยา ที่แดนดาราใต้ตอนนั้น เป็นอูกวง หยุดพาม ฮ่าฮ่า ข้าบอกแล้ว ข้าจะไม่ใช่ม่อเซิง ต้องให้ใช้ไม้แข็งถึงจะจำได้สินะ เงียบปากไปเลย ม่อเซิงล่ะ ในเมื่อข้าอยู่ตรงนี้ และเจ้าคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ข้าไม่คิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จง่ายดายเช่นนี้ กล่าวตามตรงมันก็สมเหตุสมผลแล้วที่เป็นอูกวง ไม่เพียงแต่ร่างกายของม่อเซิง แต่ยังเกินกินไปแม้กระทั่งจิตวิญญาณของเขา ม่อเซิงตายแล้ว พวกเราได้รับชัยชนะ ในที่สุด เจ้าเด็กบ้า อย่ามัวแต่แสดงความดีใจ เอาหอกนี่ออกไปสักที เดี๋ยวข้าได้ตายซ้ำอีกรอบหรอก จะรีบอะไร ศึกเพิ่งจะจบให้ข้าพักหายใจหน่อยไม่ได้หรือไง เป็นไง เยี่ยม ร่างกายนี้ดีกว่าร่างไอ้เฒ่าโรคจิตหงเฉินเป็นพันเท่า แหงน่ะสิ เจ้าคงจะถูกใจมันน่าดู เพราะร่างนี้ก็ไม่ต่างจากขุมพลังของเขตแดนเปิดสวรรค์ เฮ้อ นางนั้นโชคดีจริงๆที่สามารถเลี่ยงจากหายนะการสังหารครั้งนี้ไปได้อย่างหวุดหวิด นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฟื้นแล้ว เกิดอะไรขึ้นในช่วงที่ข้าไร้สติ เป็นไปได้ไหมว่าแดนดารากับแดนปีศาจมายาสร้างสันติกันแล้ว ไม่ต้องแปลกใจ ม่อเซิงตายแล้ว อะไรนะ เทพจอมมารก็ยืนอยู่ตรงนี้ ทำไมเจ้าถึงบอกว่าเขาตายแล้ว ไม่ใช่ เจ้าไม่ใช่ เจ้าไม่ใช่เทพจอมมาร อูกวง ข้าคืออูกวง เจ้าแย่งชิงร่างของเขา ก็ประมาณนั้น เข้าใจแล้ว แล้วที่เหลือล่ะ วันเวลาที่ยาวนาน ราวกับฝันร้าย ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ปีศาจที่เหลือพินาศสิ้นแล้ว ยินดีกับเจ้าด้วย ไม่ต้องห่วง ในลูกแก้วมิติลี้ลับยังเหลือปีศาจอยู่ ข้าจะให้เจ้าเป็นคนจัดการ ก็ดี วิหารกาลเวลา กองทัพทั้งสองต่างตกอยู่ในภาวะสงคราม แต่ละกองทัพมีนายเป็นของตนเอง สถานการณ์โดยรวมถูกกำหนดแล้ว ปีศาจที่เหลือเหล่านี้สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ อย่างไรก็ตาม แดนดาราไม่สามารถให้พวกเขาอยู่ที่นี่ได้ ฝากจักรพรรดิห้วงมิติจัดการเรื่องนี้ หยางไข่เรื่องของเผ่าปีศาจคงทำให้เจ้าลำบากสักหน่อย เข้าใจแล้ว ไม่ต้องกังวลจักรพรรดิทรนง ข้าจัดการเรื่องนี้เอง คงไม่ต้องกล่าวว่าทุกๆคนรู้สึกเช่นไรในช่วงเวลาที่ผ่านมา หลังจากสงครามครั้งนี้แดนดาราอาจพังทลาย พวกเราต้องหาทางเพื่อให้เผ่ามนุษย์สามารถดำรงอยู่ต่อไปได้ ทุกท่าน ข้าขออนุญาตกล่าวแดนดารายังคงอยู่รอด แม่นาง มีวิธีช่วยเหลือหรือ ไม่มั่นใจแต่เป็นวิธีการจากความทรงจำของท่านบรรพบุรุษของข้า เยี่ยมเลย ตอนนี้แดนดารานั้นจะไม่เลวร้ายไปกว่านี้ หากว่ามีวิธีการรักษาแดนดารา แม่นางคือผู้มีพระคุณของแดนดารา ผู้อาวุโสไม่ต้องเกรงใจ สิ่งที่แดนดาราได้รับคือการสูญเสียจิตวิญญาณ หากโลกสูญสิ้นจิตวิญญาณ การกระทำต่างๆจะหายไป กฎแห่งฟ้าสวรรค์จะถูกทำลายและไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ ในทางกลับกัน หากว่ายังพอมีจิตวิญญาณเหลืออยู่ หากทำให้แดนดาราฟื้นคืนชีพได้ มันก็จะฟื้นฟูจนคืนสภาพเดิมในที่สุด ประเด็นอยู่ที่ว่าจะใช้วิธีการในการฟื้นชีพถูกต้อง ม่อเฉิงเคยกลืนกินแดนปีศาจมายาสำเร็จไปแล้ว สถานการณ์ที่นั่นรุนแรงกว่าแดนดาราหลายเท่า แต่ทำไมปีศาจมายาสามารถดำรงอยู่ได้ แม้จิตวิญญาณจะสลายไปแล้ว กล่าวตามตรง นี่ไม่ใช่เวลาเล่นไขปริศนาลับสมองประลองปัญญานะ เพราะโลกคือสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตงั้นเหรอ แม้ว่าจิตวิญญาณแห่งแดนปีศาจมายาจะถูกกลืนกินไปแล้ว แต่สิ่งมีชีวิตไม่ได้สูญพันธุ์ ชีวิตก็คือชีวิต แม้แดนปีศาจมายามีสิ่งมีชีวิตพลังจิตวิญญาณที่หายไปก็จะค่อยๆฟื้นคืนกลับมา สิ่งเดียวที่ข้าไม่เข้าใจคือ แดนปีศาจมายามันน่าจะยังคงมีต้นกำเนิดจิตวิญญาณของโลกอยู่ แต่ทำไมม่อเซิงถึงได้คิดลุกลานแดนดาราของเรา น่าจะเป็นเพราะการต่อสู้ของม่อเซิงกับจักรพรรดิกาลเวลา ที่ทำให้แดนปีศาจมายาแตกสลายออกจากกัน เข้าใจแล้วไม่ยากที่จะอธิบายว่าทำไมเขาถึงไปได้ไกลขนาดนั้น จากที่เจ้ากล่าวมา ก็คือตราบใดที่สิ่งมีชีวิตในแดนดารามีมากพอ แดนดาราก็จะมีโอกาสฟื้นตัวกลับมา น่าจะเป็นเช่นนั้น หยางไข่ ข้าจำได้ว่าลูกแก้วมิติลี้ลับของเจ้าเคยรับคนมากมายไว้ในนั้นใช่ไหม ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะลงมือทันที ข้าก็จะถามอูกวงให้ หากว่าต้องการคน ไม่แน่ว่าอูกวงนั้นมีเท่าไหร่ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นหนึ่งในวิธี แต่ไม่สามารถให้มันได้ผลได้ในระยะสั้น มันต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนาน ขอให้ทุกท่านเตรียมใจไว้ด้วย นานแค่ไหนไม่สำคัญตราบใดที่เรายังมีหวัง ข้าจะไปจัดเตรียมคนในลูกแก้วมิติลี้ลับให้สามีจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ว่าอย่างไร ข้าจะเป็นคนดูแลเรื่องเผ่าปีศาจเอง ปีศาจทั้งหมดจะต้องอยู่ภายในลูกแก้วมิติลี้ลับของข้า และพวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวสู่แดนดารา นี่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้ว Martial Peak เทพยุทธเหนือโลก ตอนที่ 2572 สำนักหลิงเซียว ต้องใช้เวลาหลายสิบวันกว่าจะลำเลียงประชากรจากลูกแก้วมิติลี้ลับสู่แดนดารา ตอนนี้พวกเขาถูกกระจายออกไปยังสถานที่ต่างๆแล้ว ต้นกล้าถูกหว่านไปทั่วทุกทิศทาง ไม่รู้อีกนานเพียงใดกว่าจะฟื้นฟูสำเร็จ เกิดอะไรขึ้น ข้าจะไปแล้ว เลยจะมาบอกลาซะหน่อย จะไปแล้ว จะไปไหน จะไปที่เรียกว่าเหนือจักรวาลนั่นหรอ ย้อนกลับไปตอนนั้น ข้าคิดไว้อยู่แล้วว่าจะต้องมีสถานที่ที่อยู่เหนือกว่าโลกแห่งนี้ ไม่ใช่แค่จักรพรรดิกาลเวลาเท่านั้น ที่สามารถตระหนักได้ถึงความลึกลับของเหนือจักรวาล แม้ว่าแดนดาราจะกว้างใหญ่ แต่มันก็เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆของเหนือจักรวาลเท่านั้น มังกรเช่นข้าและเจ้าไม่สามารถอยู่รวมกันได้ ช่างเปรียบเทียบเสียจริง ข้าไม่ได้ดูถูกเจ้าหรอกนะ ข้านั้นตั้งแต่เลือกเส้นทางการฝึกยุทธก็ไม่เคยหยุดที่จะแสวงหาหนทางที่จะทำให้แข็งแกร่งขึ้น ใช้ทุกอย่างเป็นเครื่องมือเพื่อใช้ประโยชน์ และไม่สนถึงความหมายว่ามันหมายถึงอะไร อย่างไรก็ตาม การที่ข้าได้พบกับเจ้า มันทำให้ข้าตระหนักได้ถึงสิ่งหนึ่ง เจ้ายังเยาว์วัยแต่กลับเป็นถึงจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ถึงแม้ข้าจะกลืนกินหม้อเซิงและมีการบ่มเพาะที่อยู่สูงกว่าเจ้า แต่เมื่อเวลาผ่านไป ข้าไม่มั่นใจเลยว่าจะสามารถเทียบเคียงเจ้าได้หรือเปล่า เจ้าไม่มั่นใจในตัวเองไม่สมกับเป็นเจ้าเลยนะ เพราะยังมีสิ่งมีชีวิตที่ประหลาดมากมายอยู่ที่เหนือจักรวาล และเจ้าคือหนึ่งในนั้น ข้าถือเป็นคำชม ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่เหนือจักรวาล หวังว่าสักวันเราจะได้พบกันอีก เดี๋ยวสิ และพิภพจักรวาลที่เจ้าหลอมรวมล่ะ ก่อนหน้านี้ข้าเคยคิดว่าพิภพจักรวาลเป็นคำตอบของทุกสิ่งที่ข้าตามหา แต่ตอนนี้ข้าทราบถึงความจริงแล้ว มันไม่จำเป็นอีกต่อไป ข้ามอบหมายพิภพแดนบรรพบุรุษให้กับต้วนหงเฉินแล้ว เจ้าสามารถไปขอกับเขาได้ ดีแล้วล่ะ เจ้าหนู พยายามเข้าล่ะ ข้าไปก่อน เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว ขอให้เขาไปดี ปัง เสี่ยวเสี่ยวยังพูดไม่ได้เหมือนเดิม แต่เขาก็พยายามที่จะใช้เสียงเพื่ออธิบาย อาอาอาอูอาปังปังพังพังชิวชิวลิว ภาษาเสียงนี้ค่อนข้างเยอะ มันน่าจะเป็นการบรรยายถึงความกล้าหาญที่ได้ต่อสู้ร่วมกับข้าในตอนนั้น ไม่รู้ว่ายามใดจะมีโอกาสได้พบกันอีก อาจจะไม่มีโอกาสได้พบกันอีกก็ได้ นอกจากจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ยิ่งนัก ข้ามีโอกาสได้พบเขาจริงๆหรอ กลับมาทำไม เขาลืมอะไรหรือเปล่า เจ้ามากับข้าเดี๋ยวนี้เลย แดนดาราเกิดปัญหาใหญ่แล้ว หมายความว่ายังไง ตามมา เดี๋ยวก็รู้เอง ตอนที่ข้าได้พบเขา ข้าจำได้ว่าหลังจากที่อำลาเขาก็วิ่งไปยังที่ห่างไกล แล้วทำไมถึงมาปรากฏอยู่ที่นี่ แถมยังอ้วนขึ้นอีก เจ้าคือทายาททันสวรรค์ใช่ไหม พอจะมีความทรงจำเกี่ยวกับเขาหรือไม่ จิตวิญญาณเทพยักษ์ แดนดารามีปัญหาใหญ่จริงๆ อะไรนะ เหนือจักรวาลนั้น เทพยักษ์เป็นเผ่าพันธุ์ประหลาด แค่กำเนิดมาก็อยู่จุดสูงสุดของเหนือจักรวาล ต่อให้มีสิ่งมีชีวิตที่มีพลังทัดเทียมกัน 2-3 ตน ก็ไม่อาจที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของมันได้ ถ้าเทียบกับเทพจอมมารล่ะ ต่อให้เทพจอมมารไปอยู่จุดสูงสุดของวิถียุทธ หากเทพยักษ์ต้องการที่จะฆ่าเขา แค่ฝ่ามือเดียวก็หายไปเพียงพริบตา ทำไมเราไม่ใช้โอกาสนี้จัดการมันเลยล่ะ ไม่ได้เด็ดขาด แม้ว่าเทพยักษ์จะทรงพลัง แต่พวกเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ชอบเบียดเบียนผู้อื่น จากที่ข้าสังเกตแล้วมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรมาก แล้วเขามาที่แดนดาราของเราทำไม เทพยักษ์นั้นเร่ร่อนไปทั่วเหนือจักรวาล ตลอดชีวิตของเขานั้น เพียงแค่หาแดนร้างกินเท่านั้น แดนร้าง เจ้าหมายถึงโลกที่ตายไปแล้ว ถูกต้อง พวกเขามีพรสวรรค์อันพิเศษและความสามารถเหนือธรรมชาติ พวกเขาได้กลิ่นของแดนที่ใกล้ตาย ไม่ว่ามันจะอยู่ห่างไกลเพียงใดก็ตาม มันคงจะมารอเงียบๆจนกว่าจะกลายเป็นแดนร้างและกลืนกินมัน การที่เขามาอยู่ที่นี่หมายความว่าเขาได้กลิ่นลมหายใจของแดนดาราที่กำลังใกล้ตายแล้ว ปรากฏว่าสาเหตุที่เขาป้วนเปี้ยนไปมา เพราะรอกลืนกินแดนร้าง อย่างที่เจ้ากล่าว ก็หมายความว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะใช่ไหม แล้วเราจะไล่เขาไปที่อื่นได้ยังไง คงจะไม่ได้ เทพยักษ์นั้นมีการตัดสินใจนึกคิดที่เรียบง่าย ในหัวของเขามีเพียงกลืนกินแดนร้าง ไม่มีใครห้ามปรามเขาได้หรอก ตราบใดที่แดนดารายังมีชีวิตอยู่ เขาจะไม่โจมตีเด็ดขาด อย่ามองว่าเขาร้าย เพราะแท้จริงเผ่ายักษ์ไม่ได้เป็นพวกชอบการสู้รบ สำคัญคืออย่าไปคิดยั่วยวนชวนให้เขาโมโหเด็ดขาด เพราะหากมีคนทำสิ่งนั้น แม้ว่าเขาจะไม่ตั้งใจก็ตาม สุดท้ายก็อาจจะจบไม่สวย แล้วเขามักจะนอนเช่นนี้นานเพียงใด ข้าก็ไม่ทราบ เขานั้นมีพลังอันมหาศาลมาก เป็นเรื่องปกติที่เขามักจะหลับนอนเป็นเวลานาน หลายแสนปีหรืออาจจะนานกว่านั้น แต่ก็บอกไม่ได้เช่นกัน เพราะเขาอาจตื่นขึ้นมากลางคัน หลายแสนปี เข้าใจแล้ว เช่นนั้นทุกคนอย่าไปรบกวนเขา เพราะถ้าหากเขาตื่นมาแล้วแดนดารายังอยู่ดี ข้าคิดว่าเขาน่าจะจากแดนดาราของเราไปเอง มีใครหาย เดี๋ยว หยางไค่จะทำอะไร หยุดเขาเร็ว นายท่าน ชีวิตเป็นสิ่งพึงปรารถนา ความรักเป็นสิ่งพึงปรารถนายิ่งกว่านะนายท่าน